กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวในช่วง Health Secret by DR.ORAWAN ค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีคำแนะนำดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากกัน เพื่อที่จะให้เราแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ คำแนะนำของคุณหมอเราก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ ถือเป็นตัวช่วยที่ทำให้พวกเรานั้นดูดี smart สดใสไปตลอดกาลค่ะ สำหรับตอนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นอย่างมากที่บรรดาผู้สูงวัยต้องเตรียมความพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น วิธีการในการบำรุงร่างกายและจิตใจของผู้สูงวัยให้แข็งแรงทำอย่างไรบ้าง มาติดตามคำแนะนำจากคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลในช่วง Health Secret by DR.ORAWAN ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by DR.ORAWAN อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาว่าปัจจุบันเนี่ยมันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับภาวะที่จะเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงได้อย่างไรนะคะหนึ่งเราเตรียมใจเราต้องรู้ว่าทุกคนต้องเข้าสู่ภาวะสูงวัย ซึ่งคำจำกัดความของสูงวัยในปัจจุบันก็ยังให้ที่อายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ เป็นภาวะที่เกษียณ แต่ว่าในการแพทย์แล้วจริงๆเนี่ยเราเริ่มหยุด หยุดการเจริญเนี่ยเริ่มหยุดก็คือที่อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะคะ ฮอร์โมนที่ทำให้เร่งการพัฒนาการในร่างกายเรียก growth เนี่ยจะหยุดที่ประมาณอายุ ยี่สิบ แล้วก็จะเริ่ม คงที่พอหลังจากอายุ ยี่สิบห้า ฮอร์โมนแห่งความอ่อนวัยแห่งการสร้างเสริมเนี่ยก็เริ่มค่อยๆลดลง พอหลัง สี่สิบ กราฟการลดก็ลงเป็นแนวดิ่ง ทำให้หลัง สี่สิบ เนี่ยเราจะพบปัญหาที่ชัดขึ้นจากเดิมที่เรารู้สึกแข็งแรงนอนดึกก็ไม่เพลียเลยนะคะ พอหลัง สี่สิบ ก็เริ่มเอ๊ะรู้สึกกำลังวังชาถดถอย สายตาเริ่ม มีปัญหา สายตายาวมา ผมเริ่มงอกก็จะงอกจากด้านข้างหัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นซึ่งจะเริ่มบอกแล้วว่าเอ๊ะเราเข้าสู่ริ้วรอยก็เริ่มมา แล้วก็บางคนก็เริ่มความจำนะคะ เริ่มอ่าลืมง่ายอะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือภาวะที่เราเข้าสู่ภาวะสูงวัย เราสามารถป้องกันได้ค่ะ ศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยที่มีขึ้นเขาเรียก anti-aging ก็เพื่อการชะลอวัยให้แก่ช้าลงนะคะ โดยที่สามารถตรวจแล้วก็เสริมฮอร์โมนที่ขาดนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีของเสียเช่นท็อกซิน สารพิษตกค้าง มีมีสารโลหะหนักตกค้าง ซึ่งมาจากมลภาวะเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเอาออกเพื่อที่จะไอภาวะพวกสารพิษต่างๆนี้มันทำให้เซลล์เสื่อมเร็ว ก็จะทำให้เซลล์เสื่อมช้าลงไปจนถึงการแพทย์พบแล้วว่าอนุมูลอิสระทำให้เซลล์เสื่อมเร็วทำให้เราแก่เร็ว เราก็ใช้สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งก็มักจะพบในผักสีเขียว แล้วก็ผลไม้สีสวยๆนะคะ เหล่านี้ก็จะช่วยเรา ในการปรับไลฟ์สไตล์รวมทั้งการออกกำลังกายนะคะ เขาบอกว่า กายเนี่ยต้องออกกำลังนะคะ ต้องใช้ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง แต่ใจเนี่ยต้องสงบ อย่าไปใช้เยอะ อย่าคิดมาก ทำใจให้สงบให้สบายที่สุดนะคะ ไม่ต้องวุ่นวาย ก็จะทำให้อนุมูลอิสระน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะแต่ละคนเนี่ยความทนต่อการออกกำลังกายและความเหมาะสมของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็แต่ต้องทำสม่ำเสมออย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ การได้ออกกำลังกายจะทำให้ fit firm นะคะ หัวใจ ต้องออกกำลังกายแบบที่ทำให้มีหัวใจเต้นนะคะ ซึ่งมี maximum heart rate ก็ง่ายๆเอา สองร้อยยี่สิบ ลบจากอายุเราเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เรา ได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เสื่อมช้า นอกจากนี้เนี่ยอันนี้คือด้านร่างกายทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือด้านจิตใจค่ะ เพราะว่า เราเนี่ย เกิดมาหมอเน้นเสมอว่าเกิดมาเพื่อพัฒนาจิตใจ ก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการเกิดมาแล้วอย่างไรเรียกว่าความสุขนะคะ หาความสุขให้ตัวเอง ซึ่งสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะคะ ซึ่งเป็นสัจธรรม ซึ่งเป็นพระพุทธวจนะ เพราะฉะนั้นการที่จะแสวงหาความสุขง่ายมาก มันอยู่ในใจเรานี่เองนะคะ ทุกอย่างมีบวกและลบ คิดในทางที่บวกแล้วก็มีความสุข ถ้าเรามัวแต่คิดในด้านการกังวล แล้วคิดลบมันก็จะมีแต่ความทุกข์ในเรื่องเดียวกันนะคะ ก็อยากให้เป็นคนแก่ที่มีสุขภาพดี แล้วก็ใจดีนะคะ ยิ้มง่าย เป็นคนง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์ให้ให้ผู้คนลูกหลานอยากเข้าใกล้นะคะ อยากมา อยากมาเข้าใกล้เราเราก็จะยิ่งไม่ไม่เหงาไม่ไม่เปล่าเปลี่ยว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการดูแลตัวเองนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ หมอก็หวังว่าทุกคนเนี่ยได้ทำตามนี้ แล้วก็ได้ทำงาน การที่เราได้ทำงานได้เสียสละได้ให้ผู้อื่นเนี่ยเราจะมีความสุขแล้วเกิด self esteem แล้วก็เห็นคุณค่าของการมีชีวิตค่ะ แล้วก็ตราบใดที่มีลมหายใจนะคะ ตราบนั้นเรายังมีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวเองค่ะ ก็ขอให้กำลังใจกับผู้สูงวัยทุกๆท่านนะคะ สูงวัยเป็นเรื่องเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้น แต่เราสามารถที่จะคงความสูงวัยเนี่ยให้น่ารักแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้อื่นได้อย่างไร อันนั้นสำคัญกว่าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เราเข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่งเราสามารถทำตัวให้เป็นผู้สูงวัย ซึ่งมีคุณค่าและไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ด้านต่างๆ ซึ่งสามารถปรึกษาได้ที่ DR.ORAWAN คลินิกนะคะ ซึ่งก็เข้าที่ ไลน์ แอดได้นะคะ ก็ at sign D R O R A W A N ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เป็นผู้สูงวัยซึ่งมีพละกำลังและมีประโยชน์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ